ครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง FC บ่าวอุบลคนม่วง30ทุกท่านครับผม ครับพี่น้องครับก็ห่างหายไปโดน โดนเติบแล้วครับบ่แม่นโดนซื่อๆโดนหลายเติบ บ่ได้งัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นระยะเวลาเป็นเดือนพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวอุบลได้แม่สาวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม ที่เด็ดได้ครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง FC ทุกท่านครับผมเข้ามาแล้วใส่แว่นตาดำในเด้อพี่น้อง แดงแสบตาได้พี่น้องตัวนี้ โดนๆได้มาตัวหนึงก็จัดเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ก่อนสิเข้าไปเบิ่งรายละเอียด ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าล่ะครับผมผู้ที่เขามา รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลคนม่วง30ไปนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง ต่อไปครับผม ครับบ่ต้องอิหยังมากมายล่ะพี่น้องคือพี่จ้าเพิ่นว่านั่นล่ะเอามาเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ครับพี่น้องครับสำหรับแม่สาวนี่ก็เป็นงัวสาวรุ่น วัย15 เดือน ใกล้สิผสมแล้วพี่น้อง งัวรุ่นนี้ งามๆพี่น้อง เป็นงัวคอกเพิ่นพี่น้องแต่ของเพิ่นบ่มาพุ่นนั่งอยู่พุ่นมาเปิดให้เพิ่นครับ งัวก็ย่างไปย่างมา เพิ่นบ่มาจับให้ พุ่น งัวก็หูหูพี่น้องเบิ่งมันย่างมานำกล้องมา บ่ยืนดีๆให้เพิ่นเบิ่งแน่บักหลาอีหลาไปไปลูกไป อย่าย่างนำมาลูกอย่าย่างนำมา ยืนงามๆให้เพิ่นเบิ่ง ครับพี่น้องครับสำหรับงัวแม่สาวนี่ก็อายุ15 เดือน ความสูงเพิ่นอยู่ที่133บวกลบบ่เกิน2เซนครับพี่น้อง เบือดึงกระชับดีพี่น้อง พวงหางพัวหางลำลามเกือบสุดดินเลยพี่น้อง งามๆยังฟันน้ำนมครับ15 เดือน อู้แดงเป็นแดงพี่น้อง พุ่นพี่น้องพุ่น เพิ่นนั่งอยู่พุ่นเจ้าของเพิ่น พอเปลี่ยนครับ กะพิกัดกะบ้านย่างเทิงตำบลย่างสักกะโพลุม อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีช่องทางการติดต่อกะติดต่อกับบ่าวอุบลนะครับผม Facebook กะคือเก่าครับผม Damrongchai Kokaphan Facebook Damrongchai Kokaphan เบอร์โทรศัพท์กะ 0982187447 0982187447 ครับผม พี่น้องครับสำหรับแม่สาวนี่บ่าวอุบลก็เปิดไว้อยู่ที่ 18,500 บาท ส่งฟรีไม่เกิน 150 กิโลครับผม สำหรับงัวแม่สาวนี่ก็รับประกันตำหนิ ขาทกขาถอนส่วงสุดส่วงจมหน้าด่างหางดอกประกันให้15มื้อครับผม ประกันให้15มื้อเครื่องดำนมซี กิบหูดำคอขาดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ ขอยืม พี่จ้าเพิ่นมาเว้าเนาะครับเนาะเพิ่นเว้าได้ดี ครับพี่น้องครับสำหรับแม่สาวนี่ก็งามพี่น้องเมืองแดงแสบตาเด้พี่น้องไทยใหญ่ๆบานๆเป็นงัวของพ่อเปลี่ยนนะครับแต่ว่าราคาก็อยู่กับผมนี่ครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับผม Facebook ก็คือว่านะ Damrongchai Kokaphan ทักแชทมาได้เลยหรือว่าโทรศัพท์ก็0982187447 0982187447 เบาวนรับสายตลอด24ชั่วโมงครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละฝากพี่ฝากน้องไว้ คือเก่าคือเดิมละกดติดตามไว้เสียนำงัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ห่างหายไปโดนได้พี่น้อง ราคางัวก็ถืกเป็นถืกพี่น้อง เพื่อรับผู้สิหาเลี้ยงก็ ซื้อไว้พี่น้องช่วงนี้น่าซื้อน่าเลี้ยงน่าเก็บสำหรับแม่นี่ก็ ขอแนะนำครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยาก เลี้ยงไว้เป็นแม่บอกแม่หลัก งามแดงแสบตาครับพี่น้อง ขุนข้อแข้งข้อขาเพิ่นแข้งขาใหญ่ ไถ่ใหญ่ลำลำหัวหูหูเฉียงๆครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำหรับบ่าวอุบลคนม่วง30ขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เขามากดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ